สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะเราก็จะออก มาถ่ายรูปกันกับเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็ เดินไปหาเพื่อนอยู่เนาะ จะบอกว่าถนนเส้นนี้รถติดมาก นะคะ เหมือนกรุงเทพบ้านเราเลยอะ วันนี้มาถ่ายรูปกับดอกไม้กัน วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่สาว พี่คิมนะคะ โอ้ยเราก็ชอบนะคะ โอ้ยไม่เป็นไรหรอก อ๋อเดี๋ยวหันกล้องนี้ <laughs> รอจังหวะนั้นอยู่ใช่ไหม It's so beautiful here ที่นี่สวยมากเลยนะคะ อยู่ที่ริมาผัดนะคะ โอ้ยสวยมาก ว้าว it's so beautiful ตอนนี้กำลังหามุมถ่ายรูปอยู่นะคะ <laughs> สวยจังเลย แต่ทำไมเวลาถ่ายรูปออกมาแล้ว นี่นะคะ ใครจะมานะคะ มาถ่ายรูปได้เลยนะคะ ที่ริมมาผัดนะคะ นั่งรถมาลงที่สถานีริมมาผัดได้เลยนะ เป็นดอกซากุระเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกๆคน ว้าวนะคะ คนอยู่ไหนอะ <laughs> คนอยู่ไหนคะ เห็นแต่รถกับแจ็คเก็ต I see only Vespa and the jacket. Wow. ตอนนี้เหมือนโจรมากเลยอะ พี่คิม
ทำไมเหมือนโจร
นี่ไง ดูสภาพดิ ใส่แว่นใส่หน้ากาก เลาะกันไปทั่วนะคะวันนี้
ทั่ว หาโลถ่าย
หาที่ถ่ายรูปนะคะ เนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะ ถ่าย ไม่รู้นี่หามุมอยู่เนี่ย ตอนนี้หามุมถ่ายรูปอยู่นะคะ หาไม่ได้เลย บทนี้สวยมาก อันนี้เราเคยมาถ่ายแล้วนะ ครั้งหนึ่งเรามา ถ่าย บทที่อยู่นี่นะคะ นี่ ตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะ เราก็ทำการถ่ายรูปกันเสร็จแล้วเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะ อย่างที่บอกนะคะ ตรงนั้นนะคะ ใบดอกไม้มันยังไม่โรยนะคะ ตรง ที่เราไปถ่ายที่แรกนะ จะบอกว่าสวยมาก แต่ตรงนี้นะคะ คนมันเยอะเนี่ย ตรงโบสถ์นี้นะคะ คนเยอะมาก แต่โบสถ์สวยนะคะ แต่ดอกไม้มันก็เริ่มโรยลาแล้วว่ามันบานจนเต็มที่แล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็แวะมาทักทายกันเพียงเท่านี้เนาะ เอาภาพสวยๆมาฝากนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามนะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ แล้วคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ตรงนี้คือบริเวณหลังบ้านนะคะ ใกล้ๆบ้านนะคะ ทุกๆคน ก็คือจะบอกว่า นี่เขาแบบว่าเป็นพุ่มเป็นพวงสวยมากเลยเนาะ นี่นะคะ แต่วันนี้นะคะเราไปถ่ายที่ อะไรนะ ริมาผัด <laughs> หรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อไปให้ ถ้าใครอยากไปถ่ายนะคะ จะบอกว่า เขาเป็นต้นเรียงกันสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็แถวบ้านนะคะ มันก็ไม่ค่อย เรียงรายกันเท่าไหร่ แต่มันก็สวยอยู่นะ ช่วงนี้นะคะ มันก็บานเต็มที่แล้วนะ ก็ ใกล้จะโรยลาแล้วเนาะ ข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็เป็นโรงเรียนนะคะ ของเด็กๆ นี่ดอกไม้สวยมาก ดูสิ โหยิ่งดูต้นนี้นะคะ ยิ่งต่ำนะคะ นี่ สามารถถ่ายกับดอกไม้ได้ นี่นะคะ ฮิว ว้าว มันสวยมากๆเลยนะคะ ทุกๆคน นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูดอกเขาใกล้ๆเนาะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม สวยมากเลยเนาะ อันนี้ดอกมันบานเต็มที่แล้วนะคะ โอ้ นู่นมันยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ที่เราเดินมาเนาะ สวยมากๆค่ะ ใครมา Zurich ถ้ามาไม่ทันปีนี้ก็มาปีหน้านะคะ สวยมาก